เย็นวันหนึ่งมีสหายนำคนหนึ่งเอาข่าวมาบอกเจ็ดโมงเช้าจะมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเป้าหมายคือโรงเรียนเราให้อพยพคืนนั้นก็อพยพกันทั้งมืดทั้งค่ำนั่นแหละคืนนั้นแล้วห้ามทุกคนห้ามใช้ไฟฉายก็เกาะหลังกันไปก็จะมีคนนำทางให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย พรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงมาเลย มาเลยทิ้งปึ้ง ตรงเป้าเลยที่โรงเรียนเลยถ้าเราไม่หนีนะ โอ้น่าจะตายหลายสิบทิ้งระเบิดเสร็จมันจะมีเครื่องบินลำใหญ่ๆเขาเรียกเครื่องบินโฆษณามันก็มาวินบินสูงๆนะแล้วก็มีลำโพง บอกให้เราไปมอบตัวนักศึกษาที่ขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้ประกาศเสร็จแล้วตามด้วยเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ติดปืนกลมายิงปืนกล แล้วก็มีสหายเราบางส่วนเนี่ยเขาจะจัดชุดบางชุดเนี่ยขึ้นไปยอดดอยเพื่อไปยิงเครื่องบิน ตอนที่เราไปเนี่ยมันพกความแค้นหกตุลาไปด้วยไงเพื่อนเราถูกล้อมฆ่าขนาดนั้นแล้วก็เป็นการฆ่าที่ โหดร้ายเนาะไปเพื่อที่เราจะไปทำอะไรสักอย่างเพื่อกลับมาแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ย บทบาทของผู้หญิงอะอย่างน้อยก็ไม่มีทางที่จะเทียบเท่ากับบทบาทของผู้ชายได้เหมือนกับถูกกดอะก็ถือว่ายังไม่เท่าเทียมเท่าที่เราอยากให้เป็นการนำเสนอเรื่องนี้ก็น้อยมากสำหรับการต่อสู้ของผู้หญิงหรือบทบาทของผู้หญิงลึกๆเราก็อยากจะให้มีการบันทึกประวัติศาสตร์ทุกแง่มุมของขบวนการประชาชน
ค่อนข้างจะใจร้อนนิดหน่อย
ต้นปีหนึ่งแปดเนี่ย ตอนนั้นมันปิดเทอมเนาะเขาก็จะจัดค่ายกันอะทั่วไปอะพวกนักศึกษามชนักศึกษาที่ไหนที่ไหนก็จะจัดค่ายกันแล้วส่วนใหญ่ค่ายยุคยุคนั้นนะมันจะเป็นค่ายที่ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเก็บความความไม่เท่าเทียมในสังคมอะไรอย่างนี้เออเราก็อยู่ในกระบวนการนั้นด้วยแล้วพอดีค่ายที่เราไปเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นค่ายที่มีปัญหาในพื้นที่ เรื่องที่ดินที่จังหวัดลำปางอำเภอห้างฉัตรนะตอนนั้นนะวันที่อยู่ในนั้นน่ะมีพี่คนหนึ่งอ่ะนักศึกษามชนี่แหละก็ดันพวกเราขึ้นไปบนเวทีอ่ะให้ไปไฮปาร์คบนเวทีอ่ะป้าก็เป็นคนหนึ่งอ่ะที่พี่เขาดันขึ้นไปแกพูดเลยแกพูดเลยแกเห็นยังไงแกรู้สึกยังไงแกก็พูดไปแม่ก็ขึ้นเวทีอ่ะไปพูดครั้งแรกที่ได้ไฮปาร์คบนเวทีที่ต่อหน้าคน เป็นพันคน ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาชื่อเราเนี่ยรูปเราเนี่ยก็ไปอยู่ในแฟ้มสันติบาลตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเออ กลางคืนเนาะตอนเช้ามืดก็ไปจอดในชายป่าแห่งหนึ่งเขาก็บอกรีบลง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 แล้วก็ลงไปเอาของที่เราเตรียมมาเฉพาะของใช้ที่จำเป็นขึ้นไปหน่อยหนึ่งอ่ะก็ไปเจอกลุ่มสหายทปทหมวกดาวแดงนะโอ้โหตื่นเต้นมากสะพายปืนแล้วก็หมวกดาวแดง มารับก็ส่งมือมาให้จับ สหายสหายอย่างนี้ คำว่าสหายนี่ไม่ได้ยินครั้งแรกเลยคำว่าสหายมันจะมีสถานที่อีกสถานที่หนึ่งเขาเรียกว่าป่าไผ่ตรงนั้นนะมันจะต้นไผ่ขึ้นเยอะแล้วก็กิ่งไผ่มันก็จะมาคุมเป็นร่มเงากับมีลานกว้างๆลานที่ราบกว้างๆอยู่ที่นั่นพอเราไปถึงเนี่ยเขาก็ตั้งขบวนแถวอะรับเราเลยเราเจอคนแรกก็จับมือจับมือเขาก็ร้องเพลงกันอะร้องเพลงต้อนรับเราเพลงมันมีว่าเราต่างมาจากทั่วทุกสารทิศ มีชีวิตอยู่ท่ามกลางป่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร้องเพลงวนไปวนมาจนจับมือกันหมด
ปี ที่นักศึกษาเปิ้นหนีเข้าป่ากันแล้วไปอยู่ฐานที่มันแต่ละที่แต่ละที่แล้วเปิ้นก็จะมาตั้งที่นี่แรกๆนี่ก็มาลบๆซ่อนๆกันอยู่ทุกคนมาก็ลบๆซ่อนๆก็จะเข้าบ้านทีละคนเพราะว่าอุ้ยเปิ้นจะเอามาเนาะเปิ้นก็มามาบ้านอุ้ยแม่ก็จะไปพอว่าเป็นไผเปิ้นลูกที่ไหนมาแม่ก็จะเป็นคนไปถาม พอมีสหายแม่ยิงมาสามคนเฮาก็เอ็นดูเปิ้นว่าจะได้กินข้าวอิ่มเหมือนเฮาอยู่บ้านมันก็ค่ะ ลำบากมาก แม่ก็ลากเอามาซ่อนไว้ห้าโมงหกโมงที่นี่มันจะมืดละแม่ก็จะไปลากเอามาขึ้นขึ้นไปนอนบนหั้นเอาเสื่อปูนอนก็เอาบันไดซ่อนเนี่ยบ้านของลูกมึงฮะสุมาแต่บางคนปวดฉี่จะไปฉี่ลงไปก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ห้องก็บ่กล้าห้องไอ้นอสมัยนั้นเนี่ยลำบากมากได้ไปได้ช่วย คือบางเตื้อเขาต้องแอบเอาข้าวขึ้นไปส่ง เอาของกินขึ้นไปส่งการอยู่ในป่าของนักศึกษาเขาเนี่ยมันลำบากแม่นี่โอ้ยหันใจเอ็นดูเข้าไปอยู่ด้วยกันไป บางเตื้อก็ไปนอนด้วยกันนะบางเตื้อเขาก็ไปนอนด้วยเปิ้น ไปเฝ้าเหมือนไปเฝ้า <laughs> ฮะ นี่แหละแต่ก่อนแต่ก่อนมงเขาจะมาพักกันแถวเนี้ยแล้วก็จะเป็นจะอยู่มันเป็นป่าไม้ไร่เนาะแต่ก่อน เป็นป่าไม้นี่เราก็จะไปอยู่ที่เนี่ยก็
ก่อนเราก็พักอยู่แถวนี้ไหม
เนี่ย เอาอยู่ที่นี่ที่เห็นยากินนี่นี่หรอ
ใช่
มาสหายหญิงนอนตรงไหนมั้ง
อืม
มีครั้งหนึ่งมีสหายเคยเล่าให้ฟังมาครั้งแรกเขาเดินป่าแล้วมีแตงกวาอยู่ลูกหนึ่งอยากกินมากหิวข้าวมากแต่ไม่กล้าเก็บของชาวบ้านกินเขาจะไม่เก็บนะปอกเอาเปลือกทิ้งไว้ไปพากันไปเก็บเปลือกกินเปลือก ทั้งๆที่ในไร่นะมีเยอะแตงกวาเยอะไม่เคยเก็บเขาไม่เคยทำลายข้าวของของประชาชนแม่ยัง คิดถึงตอนนั้นยังน้ำตาจะไหลเลยสงสารมากเลย
เขาให้แบกปืนนั่น คาบายเราตัวเล็กๆไงแล้วมันคาบายแต่ละอันเนี่ยมันเป็นปืนเก่าที่ถูกยึดมาจากศัตรูมันมันใช้ไม่ค่อยได้อะ เราสะพายแล้ววิ่งวิ่งไปเนี่ยกระโปรงมันข้างบนฝาครอบมันอะหลุดบ้างอะไรบ้างอะอืมแต่เขาก็ให้เราชินอะให้เราชินกับการที่ต้องมีอาวุธอะช่วงหลังนี่ก็เปลี่ยนมาใช้ปืนอากาเงี้ยกี่กิโลแล้วอะสามสี่กิโลอะที่ปืนอะแล้วก็มันต้องมีแม็กแม็กสำรองนี่อีกสามแม็กนี่ก็แม็กละกิโลอ่ะกระติกน้ำแล้วก็มีกล่องเล็กๆสำหรับใส่ยาฉุกเฉินแล้วบางคนก็จะมี มีดมีดสั้นอ่ะมีถุงข้าวสารยาวๆกรอกข้าวสารแล้วข้าวสารมัดติดเอวอีกอีกนะแล้วมีเป้อีกนะเป้เป้สนามที่ใส่ของจำเป็นเขาก็จะบอกว่าเราเป็นทหารประชาชนนะหน้าที่ของทหารประชาชนเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วเขาก็สอนเรื่องวินัยวินัยสิบข้อของ ความเป็นทหารเนี่ยมีอะไรบ้างข้อแรกนี่ฟังคำบัญชาห้ามลวนลามผู้หญิงเป็นวินัยเหล็กเลยนะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทั้งวาจาใจการกระทำอะไรทุกอย่างทุกคนเนี่ยก็เขาก็ให้การศึกษาว่าทุกคนไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายอยู่กองในกองทหารเนี่ยในกองทัพเนี่ยทุกคนมีความเสมอภาคต้องเคารพซึ่งกันและกันอย่างนี้สหายแต่ละคนจะพูดกันด้วยวาจาสุภาพ ไม่มีกูมึงไอสัตว์ไอเหี้ยนี่ไม่เคยหลุดออกจากปากใครมาเลยมีแต่คำว่าสหาย แล้วก็สหายชายพูดกับสหายหญิงก็คุณผม ไม่มีคำว่ากูมึงไม่เคยได้ยินในป่าเลย ผู้หญิงมีสามหมู่หมู่ละประมาณเกือบสิบคนเรือนนอนผู้หญิงก็แยกออกมาต่างหาก
ความยากลำบากของผู้หญิงในการใช้ชีวิตจะจะเยอะเยอะกว่าผู้ชาย
เยอะกว่าผู้ชายผู้ผู้หญิงมีประจำเดือนคือแรกๆเราก็ต้องเตรียมของเราไปซื้อผ้าอนามัย
ทั้งการดูแลตัวเอง ใช่อะไร
พกไปอยู่แล้วแต่มันก็ใช้ได้เดือนสองเดือนสามเดือนมันก็หมดแล้วเนาะผ้าอนามัยผู้หญิงเนี่ยเขาจะซื้อคล้ายๆผ้าแบบผ้ามุ้งอะค่ะเออแล้วตัดเป็นแผ่นแผ่นกว้างๆเหมือนผ้าอ้อมเด็กเขาให้มาพร้อมกับเข็มกลัด
ให้มาของ
แล้วก็กัดกับกางเกงในเราก็จะเป็นผ้าอนามัยใช้แล้วเราก็ต้องไปซัก ซักก็ไปตากหลังบ้านสหายหญิงนี่มีแต่ผ้าอ้อมขาวๆตากกันเต็มห้องส้วมเนี่ยมีปัญหามากส้วมหลุมอะส้วมขุดขุดหลุมออกไปแล้วเอาไม้มาพาดแล้วทุกคนเข้าไปก็นั่งเรียงกันอย่างเงี้ยเห็นกันหมดอะเห็นกันหมดอะทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ส้วมแบบเดียวกันนี่แหละในเขตจรยุทธ์เราไปอาบน้ำเราเป็นสหายหญิงคนเดียวไปอาบน้ำเราก็ต้องให้สหายชายไปอยู่เวรยามอยู่รอบๆเราก็ต้องรีบอาบรีบอาบรีบขึ้นเพราะกลัวมีสถานการณ์อะไรเราจะไม่ทันไงใช้แรงงานนี่ต้องใช้แรงงานประจำอยู่แล้วเพราะเราต้องไปเอาฟืน น้ำมันยางน้ำมันยางเอามาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงไปจุดไฟเหมือนเหมือนไฟฟ้าเนี่ยบางคนก็ต้องไปขุดส้วมบางคนก็ต้องไปขุดสนามเพาะปลูกผักปลูกข้าวโพดก่อนที่เราจะขึ้นไปเนี่ยตอนที่เราทำงานในเมืองนี้เนาะเราก็ได้สัมมนากันบ่อยๆแล้วก็ศึกษากันเรื่องเนี่ยวัตถุนิยมวิพาทวิธีวัตถุนิยมประวัติศาสตร์ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นมาร์กซิสเนาะขึ้นไปนี่ก็จะทบทวนเรื่องพวกนี้ถ้าคุณวิเคราะห์สังคมไม่ถูกมันก็ไปกำหนดวิธีการต่อสู้ที่ที่ไม่ถูกใช้ป่าล้อมเมืองแล้วก็ยุทธวิธีก็คือให้ ชนชั้นกันมาชีพ สามัคคีชนชั้นชาวนาประสานนักศึกษาชนชั้นกลางในเมืองอะไรอย่างนี้พอวิเคราะห์ชนชั้นถูกมันก็จะไป แตกเป็นกลายเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการต่อสู้หมดเลยค่ะ
ตอนแม่เป็นเด็กพี่สาวแม่ทำนาแล้วแม่ก็ถามว่าอ้าวเนี่ยเราทำนาทำไมแบ่งข้าวทั้งสามกองพี่สาวแม่บอกก็ต้องแบ่งสามเราทำของเขาอันนี้เจ้าของที่ดินอันนี้เจ้าของนาอันนี้เราต้องให้ทหารแม่ก็ว่าอ้าวทหารไม่มาเอาไปทำไมอ้าวทหารเป็นรั้วของชาติไม่ได้ทำนาเราต้องให้เขาข้าวเขากินความในใจของแม่อ้าวเราทำนาเหนื่อยแทบตาย ได้ข้าวน้อยเดียว ผู้นำชาวนาถูกฆ่าอยู่หลายคนอยู่เนาะพ่ออุ้ยเนี่ยถ้าไม่หนีก็อาจจะถูกแบบนั้นก็ได้ ถ้าไม่หนีมาอยู่ที่ป่านี่นะ พ่ออุ้ยเปิ้นบอกว่า ถ้าเราต่อสู้อย่างสักอย่างเพื่อความเป็นจริงและความเป็นธรรมเราไม่ต้องกลัว ตายเราก็ไม่ต้องกลัว ขอให้อยู่ด้วยความเป็นจริงและเป็นธรรมเออลูกสาวคนเนี้ยได้เก้าเดือนทิ้งลูกไว้ที่บ้านตอนเข้าป่าปีห้าแม่เข้าไปศึกษาเรื่องการจัดตั้งแล้วก็พยาบาลสนามเนาะบางคนใจฮ้อนก็จะแตกเสียงปืนกันละจะต่อสู้แล้วเพราะว่ามันมีสายลับเข้ามาบ่อยคือตอนนั้นแม่ก็คิดอยู่อย่างนึงก็คือถ้าเกิดเฮาพร้อมที่จะแตกเสียงปืนเฮาพร้อมที่จะสู้รบเฮาต้องมีพยาบาลสนามเราจะต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างแม่ก็เข้าไปศึกษา
พ่อเขาก็เห็นนะว่าเราหนีภัยไปอ่ะถ้าเราไม่ไปเราก็ต้องถูกจับอ่ะเราเลยเชื่อมั่นว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เลวร้าย ทั้งทั้งที่พ่อแม่เนี่ยเป็นข้าราชการเนาะเวลาไปประชุมอำเภอทีมันก็จะได้โปสเตอร์คอมมิวนิสต์เลวร้ายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นได้มาเต็มบ้านเลยอ่ะเราก็จะเห็นรูปตลอดอ่ะแบบ ใช้คนไถนาอย่างนั้นอย่างนี้ทำลายพระพุทธศาสนาอะไรเราก็เห็นจากโปสเตอร์ที่พ่อมาทุกเดือนนั่นแหละ
คำว่าคอมมิวนิสต์ใจจริงๆแม่ก็ยังไม่เข้าใจคือว่าคอมมิวนิสต์แต่รู้ในการว่าการอยู่รวมกันทำอะไรที่มีความเสมอภาคกันเนาะคนไหนมาว่าพวกนี้เป็นคอมมิวนิสต์ถ้าคอมมิวนิสต์ถ้าเราทำตัวแบบนี้เราเป็นคอมมิวนิสต์อะดีมากแล้ว เป็นคนที่ซื่อสัตย์สมัยนั้นมันจะมีเพลงอะไรหนักแผ่นดินใช่ไหมไม่ก็ไม่มันหนักตรงไหนวะ เวลาไปไหนเขาจะร้องเอ้าร้องไป ร้องก็ฟังไปไม่เป็นไรไม่เสียใจไม่ท้อถอยถ้าคอมมิวนิสต์ดีแบบนี้อืมแม่ก็จะไปเป็นคอมมิวนิสต์
พ่อเขาก็รู้แหละเราออกบ้านไปเขาก็รู้แหละพอทหารล้อมมาเขาก็จะสอบสวนพ่อใช่ไหม สอบสวนพ่อสอบสวนพี่ชายแล้วก็เรียกไปสอบที่โรงพักอีกหลายครั้งนะทั้งบ้านก็โดนคุกคามกันหมดตอนเขาโดนสอบสวนอ่ะพ่อก็บอกว่าบ้านผมครอบครัวผมก็ยากจนนะลูกก็มากนะ ผมส่งลูกไปเรียนหนังสือเพื่อให้เขากลับมาดูแลน้องๆผมไม่ได้ส่งเขาไปเป็นคอมมิวนิสต์พ่อว่า ป้าก็สงสารพ่อเนาะ เขาก็ถูกกดดันนะ แต่พ่อนี่ไม่เคยตำหนิเลยนะ ไม่เคยตำหนิเราไม่เคยด่าไม่เคยว่าว่าเราทำแบบเนี้ย ก็ครั้งนั้นหกตุลานี่ก็มีผลกระทบหมดทั้งครอบครัว พ่อแม่ก็เครียดหมดแทนที่เราเนี่ยจะได้ไปช่วยพ่อแม่ดูแลน้องๆเรากลับไปอีกคนหนึ่งอ่ะพ่อแม่แทบจะไม่เหลือใครที่ช่วยกันดูแลครอบครัวครอบครัวก็จะลำบากมากขึ้นเนี่ยกว่าแม่เข้าบ้านอีกทีก็ปีสองสามสองสี่ถึงได้เข้าบ้านอ่ะ
มีทหารมาล้อมบ้านแม่ล้อมเต็มทหารเต็มบ้านเลยนะเต็มบ้านเลย แม่ก็บ่ตกใจบ่กลัวเลยบ่รู้สึกกลัว เขาก็ถามว่าเคยหันคอมมิวนิสต์ก่อแม่ไม่เคยหันแล้วเคยรู้ว่านักศึกษาเข้าป่า แม่ก็ใคร่รู้เหมือนกันว่านักศึกษาเนี่ยเป็นลูกไผ่หลานไผ่เป็นคนอะไรอย่างเป็นคนจีนกะทั้งแม่หันทุกคนก็เป็นคนไทยหมด
แม่แม่มาอยู่เขตจรยุทธ์พักหนึ่งแล้วก็แม่ก็ป่วยลงมารักษาในเมืองพักหนึ่งมันไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่จะอยู่ไงตอนที่ลงมารักษาตัวครั้งแรกอะ แอบไป สหายที่เขาอยู่ด้วยถ้าเขารู้นี่คงไม่ได้อะ เราคิดถึงมากไงคิดถึงบ้านคิดถึงแม่โชคดีที่ปลอดภัยไม่โดนจับเจอเจอแม่ครั้งแรกแม่ดีใจมากแม่ตกใจมากเลยกอดจะหอมแบบคิดถึงมาก น้องๆเขาเล่าให้ฟังอะ บอกตอนพี่ไม่อยู่เนี่ย แม่เขาจะมองมองถนนน่ะ มองถนนเมื่อไรเราจะเข้ามา หลายครอบครัวก็จะเป็นแบบนี้ไงบางคนมีแม่คนเดียวเนี่ย เหลือแม่คนเดียวอยู่ในบ้านน่ะ แต่เราก็ต้องไปอ่ะ ทิ้งแม่แก่ๆคนหนึ่งอยู่บ้านเนี่ย มันก็เป็นภาพที่มันก็สะเทือนใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่เราคนเดียวอ่ะ พ่อแม่บางคนนี้แบบ ทางเหนือเขาเรียกว่าตาลเตียนเนาะตาลเตียนจุดธูปจุดเทียนคิดว่าเราตายแล้วอะทำบุญหาแล้วอะเออมันไม่สามารถจะส่งข่าวกันได้แบบปกติไง
ต่อมาบัดนี้เราเจอหนทาง หูตาไม่ฟ้าไม่ฟาง หนทางไม่มืดเหมือนก่อน
จำได้เหรอจำ
อุทิศชีวิตปลดปล่อยคนจนที่ร้าวรานใต้ธงแดงเด่นเขียวคอนไม่ต้องอาทรเมื่อมาจับปืนครับผม
เขาได้รับความอบอุ่นคือเราคอยปกป้องสิ่งที่เสียใจบางครั้งมันก็มีอย่างเช่นเราอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างเนาะในหมู่บ้านแม่ก็มี น้องของตาเมืองก็ขึ้นฐานที่มั่นก็หายสาบสูญไปมันก็เป็นความสูญเสียอย่างหนึ่งที่ทำให้เราหดหู่ใจที่ว่า แกขึ้นฐานแล้ว กลับไม่ถึงบ้านจนณปัจจุบันก็ยังหายังไม่รู้ว่าไปไหนอยู่ไหน แต่คงเสียชีวิตแล้วเนี่ย แม่แม่ภูมิใจที่พ่อสอนพ่อบอกว่าอันนี้เป็นแบบนี้นะเหมือนแนะแนวทางนำทางให้เราเนี่ยแล้วน้องก็ไปเข้าร่วมขบวนการก็เป็นสิ่งหนึ่งพลังอีกพลังหนึ่งที่ ไปช่วยพวกเราเราก็ภูมิใจว่าตัวเราไม่ได้ไปแต่พ่ออุ้ยก็ไปเนาะ น้องก็ไปเงี้ย
ตอนที่ออกจากป่ามันรู้สึกว่ามันออกมาท่ามกลางความขัดแย้งเนาะความเหมือนกับความล้มเหลวของของกระบวนการอะที่เราบอกว่าเราจะไปปักธงแดง ที่กลางสนามธรรมศาสตร์อย่างเงี้ย คือมันมันเป็นความฝันที่มันมันไม่ได้เกิดขึ้นไง มันก็รู้สึกว่ามันอันนี้เหมือนกันนะมันทัชใจมันอันนี้เหมือนกันมันเจ็บปวดอะ แล้วก็กลับมาเข้ามาในเมืองอะล้วนแล้วแต่แบบ อายุมากขึ้นสี่ปี แต่ทุกคนก็ต้องเริ่มมาเรียนใหม่ใครเรียนปีสองก็ต้องมา ซ้ำปีสองเรียนปีสามก็อยู่ปีสามกว่าจะเรียนจบกว่าจะหางานทำได้อย่างเงี้ย มันเหมือนกับ ชีวิตเรามันหายไปช่วงนึงไม่ประสบความสำเร็จอะ ถ้าใครจะถามแม่ว่า เอออยู่ในป่าหรือก่อนที่เข้าป่า ทำอะไรบ้าง มีความทรงจำอะไรบ้างถ้าให้เก็บให้หมดอะแม่คงจำไม่ได้อะ ที่แม่พูดไปอ่ะข้อมูลที่ให้วันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่พอจะจำได้ลึกๆเราก็อยากจะให้มีการบันทึกประวัติศาสตร์ทุกแง่มุมของขบวนการประชาชนเนี่ย